เกาหลีนะไม่เท่าไหร่นะ ข่าวที่ออกจากเกาหลีจริงๆนะ ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันยิ่งใหญ่เนี่ย ไอ้ที่พวกมึงนั่นแหละเอามาขยายกันนะ
ล่าสุดนี้ไอ้บอยออกมาติงนักข่าวไทยนะ เรื่องเกาหลีใต้ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ บุกกัมพูชา เรื่องสแกมเมอร์ในกัมพูชานี่ สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง เรื่องข่าวในเขมร เรื่องสแกมเมอร์นี้ดังไปทั่วโลกนะครับทุกท่าน หลังจากที่เกาหลีใต้นี้ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกช่วยพลเมืองของเขาในกัมพูชา นักศึกษาเกาหลีใต้นะครับ โทษทีนะครับ เสียชีวิตแล้วก็สูญหายอีก 80 คนนะ ไอ้บอยนี่ก็ดิ้นนะ โทษนักข่าวไทยว่ามานำเสนอทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเขมรนี่เสียหายนะครับ เล่นใหญ่เล่นโต ไอ้บอยบอก <laughs> เดี๋ยวลองไปดูคลิปไอ้บอยกันนะ
เกาหลีนะไม่เท่าไหร่นะ ข่าวที่ออกจากเกาหลีจริงๆนะ ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันยิ่งใหญ่เนี่ย ไอ้ที่พวกมึงนั่นแหละเอามาขยายกันนะ ตีโพยตีพายกันแบบ โอ้โห ข่าวแค่ซอกหนึ่งอะ แต่มึงเอามานี่ก็ทำให้เป็นคืบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เก่งจริงๆนะ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย เรื่องประเด็นพวกเนี้ย เหมือนที่กูบอกนะ มันไม่ใช่แบบเรื่อง แล้วก็ไอ้แค่เรื่องแค่เนี้ยนะ มึงไม่ต้องไปอะไรมากมาย ไม่ต้องไปขยงขยายอะไรให้มันเสียเวลานะ เหมือน
จะไม่ให้คนเกาหลีใต้เขาบุกเขมรได้ยังไง และไอ้บอยมึงก็พูดไปเนาะว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต มันไม่ใช่ข่าวใหญ่ เอ้า พลเมืองเขาเสียชีวิต เกาหลีใต้เนี่ยคือเขาเล่นจริงนะ เขาของจริงนะ ไอ้บอย มึงทำเป็นเล่นไปนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับไอ้บอย เพราะว่าไอ้บอยชินแล้วมั้ง ชินในประเทศตัวเองนี่เรื่องสแกมเมอร์ ไอ้พวกนี้ก็คือไอ้บอยชินแล้วล่ะ นี่ คุณดูในคลิปนี้นะครับทุกท่าน อันนี้คือในเขมร วิ่งกัน โอ้โห ตึกอาคารตั้งหลายชั้นเนี่ย มีแต่สแกมเมอร์ แล้วคนเกาหลีที่เสียชีวิตเนี่ย ญาติพี่น้องเขานะครับ ฝั่งตัวแทนของรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ย เขาก็มารับ กระดูก เอาง่ายๆครับ พูดภาษาง่ายๆเนี่ย คือเขาก็ต้องมีพิธีรับมงรับมอบใช่ไหม เกาหลีใต้เขาเดินหน้าจริงจังแล้วก็ประณามเขมร ตอนนี้เขาจับมือกับสหรัฐอเมริกานะครับ อเมริกาเนี่ยก็ชี้ทางเลยล่ะนะครับว่าเขมรเนี่ยหรือว่ากรุงพนมเปญเนี่ยมีพวกนักธุรกิจสีเทาเยอะแยะนะครับ อย่างที่ผ่านมาที่ในสื่อไทย FC ก็เห็นใช่ไหมครับ มีการยึดบิตคอยน์ให้ในกัมพูชาเนี่ย มีนักธุรกิจคนหนึ่งเชื่อมโยงกับฮุนมาเนต รัฐบาลฮุนเซน อันนี้คือแค่นี้ก็ภาพลักษณ์ประเทศเขมรก็ไม่เหลือแล้วไอ้บอยนะ มึงก็ยังจะมาปกป้องเสด็จพ่อมึงอีก ประชาชนเขาเสียชีวิตมึงบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับ ข่าวประเทศไทยเนี่ยเขานำเสนอถูกแล้ว มึงจะรอดูข่าวในประเทศเขมร มึงคิดว่าไอ้ฮุนเซนจะนำเสนอข่าวเรื่องนี้เหรอ มึงไปหาข้อมูลเลยในกัมพูชาเนี่ยนะครับ ข่าวเรื่องสแกมเมอร์ ข่าวเรื่องเกาหลีใต้เสียชีวิตนักศึกษาเกาหลีใต้ ข่าวเรื่องการยึดพาสปอร์ตนักท่องเที่ยว แล้วก็ลักพาตัวนี่ ในประเทศเขมรนี่ยังไม่มีการนำเสนอเลย ถ้าประเทศไทยไม่นำเสนอไอ้บอยก็ไม่มีข่าวนะ และชาวกัมพูชาจำนวนมากก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮุนเซนขนาดคิดดูนะครับทุกท่าน ขนาดข่าวในประเทศเนปาลใช่ไหม ข่าวเนปาลในเรื่องที่กลุ่ม Gen Z Gen Z อะไรนะครับ ที่มีการบุกประชิดตัว หรือว่าทำร้ายร่างกายนักการเมืองร่ำรวยผิดปกติอะไรพวกนี้นะครับ จับนักการเมืองแก้ผ้าถอดผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางเว็บไซต์ในเขมรเนี่ย เห็นเขมรเสรีเขาโจมตีนะ คนเขมรดูไม่ได้นะครับ อันนี้มันถูกปิดหูปิดตาจากประเทศที่ปกครองโดยผู้นำเผด็จการ ก็คือไอ้ฮุนเซนนะครับ ก็ไม่ต่างจาก สปป.ลาวครับทุกคน ประเทศ สปป.ลาว คอมมิวนิสต์ลาวนี่ ผู้นำของลาวนี่ คิดดูนะครับ TikTok บางทีนี่เล่นยากมากๆนะครับใน สปป.ลาว เพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยเขามองว่า TikTok เนี่ยนะครับ คนลาวนี่แชร์ทำคลิปออกมาแบบว่าล้อเลียนถนนหนทางในประเทศลาว รัฐบาลลาวก็กลัวที่ประชาชนคนในประเทศ 6-7 ล้านคนเนี่ยจะใช้แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ พวก YouTube Facebook TikTok เนี่ยนะครับ ไปโจมตี โพสต์โจมตีรัฐบาล นั่นนี่คือเก่งแต่อย่างเดียวนะครับ ก็คือปิดกั้นปิดหูปิดตาประชาชน เหมือนไอ้ฮุนเซนเป๊ะเลย ไม่ต่างกัน เห็นไหม เสด็จพ่อของไอ้บอย ล่าสุดนี่เสด็จพ่อของไอ้บอยนี่ก็ ไม่ได้โพสต์แล้วนะ โพสต์แล้วก็ลบ โพสต์แล้วก็ลบ เหมือนคนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอัลไซเมอร์นะครับ เป็นคนที่สติหลงๆ ลืมๆ นะครับ ไอ้บอยมึงก็ยังไปนับถือเสด็จพ่อมึงสุดฤทธิ์เลยนะ ยังไม่จบทุกคน ยังไม่จบ ผมกล้าพูดเลยว่ายังไม่จบ ว่าเกาหลีใต้นี่จะเล่นอีกหนักนะครับ เพราะประชาชนเขาเสียชีวิต ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นพันธมิตรของเกาหลีใต้นะครับ เขาก็ประณาม ญี่ปุ่นเนี่ยก็เคยประณามแคนโบเดียนะ ประเทศแคนโบเดีย ประเทศนครวัดเนี่ย เป็นประเทศที่มีธุรกิจสีเทา มีสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมว่าตอนนี้เนี่ยคือในเขมรนี่หนักกว่าในพม่าอีกนะครับ มีพม่า มีเขมร มีลาว ลาวนี่คือชัดเจนอยู่แล้ว ทางภาคเหนือของประเทศลาวก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ ก็คือท่านเจ้าเหวย นี่เห็นไหมครับ เจ้าเหวยเนี่ย แล้วก็มีคาสิโนนะครับ อันนี้แหล่งนี้คือเกาหลีใต้ไม่ให้ประชาชนของตัวเองเข้าไปใน ถ้าไปเที่ยวลาวห้ามเข้าในเขตนี้เด็ดขาด เดี๋ยวจะถูกลักพาตัว เพราะว่าชาวเกาหลีใต้หายตัวมันก็มีนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่ทั่วโลกเขาประณาม ทำไมเขาแอนตี้มากเลย เขาบอยคอต เขาไม่ชอบเลยพวกสแกมเมอร์เนี่ย เพราะว่ามันทำให้ประชาชนพลเมืองของเขาเนี่ยสูญเสียนะครับ ทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตนะครับ เขมรพัฒนาเจริญขึ้นมาได้เนี่ย เพราะได้เงินมาจากตรงนี้ ไอ้ฮุนเซนมันก็เลยต้องดิ้นนะ มันกลัวว่าประชาคมโลกเนี่ยคือจะตัดงบประมาณการช่วยเหลือ เพราะเขมรก็ได้รับการช่วยเหลือจากนานาประเทศเนี่ย เมื่อหลายปีที่ผ่านมา หลังทุกวันนี้ก็ถูกตัดลงเรื่อยๆ เพราะความน่าเชื่อถือในเขมรมันลดลงนะ ไอ้บอยนี่ฝากถึงไอ้บอยนะ ดูข่าวในประเทศตัวเองบ้าง เสพข่าวในประเทศตัวเองบ้าง อย่ามาจ้องแต่สื่อไทย แล้วก็ดิ้นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจจะมีการไลฟ์สดนะครับ ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งประเทศไทยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ